หาแรงพี่น้องป่นยังไรลืมเลยป่นยังไรลืม
ญี่ปุ่น
ป่นจิหล่อพี่น้องเอ้ยโอ้ยลืมเอาแนวตัวเองไปคูด
มันยังอิ่มหมด
ยิงข้าวแรงพี่น้องได้พี่น้องเอ้ยเรียบร้อย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเด้อจ้าพี่น้อง
เอาแสดงเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวแรงแซ่บๆลงกันเด้
เอามันนกพาไว้แหละ
อ ไว้ไหนนะมามามาพี่น้องข้าวแรงของเวลา
ที่รอ
ถึงแล้วไปหามาก็ได้เบิ่งมาใหม่
กินแต่สัตว์สัตว์ป่าบ่
คำแรกของเธอเฮีย
สัตว์ป่ามันที่รอ
อืมครับเอากันดีละ
ยังเมาได้ตารางก็ไปแต่ผ้าตาราง
เอามา
ของมันของแม่มันเขาเจ้าอยู่บ่
เพิ่มเมื่อยให้กินข้าว
เมื่อแห้งจ้ะโอ้สิบ่กินข้าวเจ้าวันอยากไปก็บอกว่า
เขาเลยกินข้าวเที่ยงบ่
เขาน่ะ
หรือว่าเขาหิวอีก
อ่ะหิวอีกมันจะมาหุง
เพ็กเพ็กบ่
กินบ่กินบ่อยากเทจ้ะ
ไปตำ
แม่
ตำโหดเถอะเนาะที่ว่าเขาจะเขากินแบบแบบโตตายไปเลยนะหมักพริกแดงเค็มคืน
ตอนนั้นเราจะตามใหม่เนาะ
อืม
กินบ่ได้นะคะ
แม่แม่ตามนะ
อืมแต่ยังไม่มากหน่อย
จะปลูกหมกแตงโมลงไป
เจอกระปูบ่
อืม
เนี่ยเดินบอกครับที่ห้องคุณที่หล่อนะเป็นครูเป็นครูเดินแล้วโง่เลย
อืม
ชมขึ้นน้ำกัน
อืม
อืม
เลี้ยงเงินนี้
อืมไปยืมเงินขึ้นเขาหกพัน
อืม
เพราะได้จะขึ้นไปแทนเขา
ดูคุณครับ
มันจะคำคำเพียงไรไม่ห่วง
อืม
เขานี่ไปยืมมาลงทุน
สุดท้ายบ่ได้หยังเลย
ก็จะกินไหนจึงได้กิน
หน่อยหน่อย
แม่น้อยทอกับปั้นเนี่ยก็ชุกแดง
อืม
ก็มากินอยู่ผุดเจ็ดเบิดเขามาซื้อ
ให้เจ้าจักปีสิล่ะ ที่เจ้าจักปี
ข้าว
สิบสี่สิบห้าแล้ว
อืม
พากันไปเผากับเอกบ่
อืม
เจ้านะ
เผาสวนพากันไปเผางัว
เขาจะคอยกับไปหารอขอมาได้ซื้อคอยกับกิน
สองคน
อืมเอาไปกินอยู่ป่าอีกแล้ว
เดี๋ยวแม่ให้
อืม
ไปเนาะเล่นไปอีกบาทไปหลักพาก็ลงไปว่าเขาหาอยู่อ้าวเขาเจ็บยังวันแนมไปเขาจะไปหลับกับงูนำลงไปเบิ่งอันคนไม่ซื้อเพิ่นว่าเงินสิบบาทปิดให้เขาไปที่หลักแล้วขับลงไปกำลังหาเกาะหาเขาจะจมใหญ่ๆมันกินตอนที่เผามันเนี่ย
เอาไปขายอยู่ค่ะ
อืมเขามันแก่ก็หาขายขายก็ไปขายผู้เดียวจ้างเขาฮุบเอาฮุบเมื่อเขามีบ่เอาเงินมาใหายแล้วว่าโอ้
เฮ็ดหยังกับบ่รู้เฮ็ดหยังกับบ่เคยรู้ดอก
แล้วก็ไปขายผู้เดียว
มีแต่ลุกก็ลุก
ไปกับหมูยังขายเนาะ
เจ้าก็บ่ไปนำค่ะ
ไปมันยาก
แม่ขอชวน
ไปกับปลาร้าจุดหนึ่งยากขึ้นน้ำซ่านนี่แหละยากขึ้นนี่แหละ
ลูกไปเขาโรงเรียนบ่
อืมไปขายกับปลาร้าทำมันโดนหมดแล้วคุณก็ช่วยแล้วก็ ขายกับตะต้องไป คุณจะเข้าจุติผู้เดียวบุคุ้มเรื่องของขายธรรมดาคน
แม่นนะ
มีผู้หนึ่งนั่งอยู่เทิง
อืม อาจจะเคยไปผู้เดียวจะเขื่อว่าผมมีผู้ได้ไปแล้วก็ไปที่
อืม
มันกลายคนละทุนให้เขา
อาจจะไปลุกอีกเนาะ
อืมตั้งแต่บรุษนี่ว่ะ
ถ้าลูกมันสิพอแห้ง
โอ้ยเป็นหนาวปั่นกี่
เอาน้ำไม่ใช่กันหมด
อยู่ไม่ได้ใช่ไหม
ลูกเทะเลที่ทะเลต่อ
มันจักต่อมันทัน
ค่าน้ำมันค่าหยังเลยค่ะ
ใช่ไหม
ไล่ออกไปเหรอ
มันบอกแพงเด้ตะกี้
มันรีหาออกไป
อืม
คือ
คือมือ
คือเขามือมาแล้วอะยังก็เห็นแล้ว
มือรถ
ก็ปลูกแต่มัน
ค่ะค่ะ อืมไม่ได้หด
คันปลูกมันน่ะรอดอยู่
มันปลูกยังคนเนาะ
มันคนมันก็มันมันสิชนหน้า
อันน่ะเอาถือเนี่ยมาฉีดว้าตัวงามอืมของอันนั้นดิของพญาสลิด
มันผัดต้องไปหัว
แม่นแล้ว
เขาบ่อยากจะคุยคุยอันนี้เขาบ่อยากจะได้เขาจะฉีดเอาซื้อสามพันสองปีก็ยังยังบ่เว้ยยาฉีดน่ะมาทำที่เป็น
มาไง
ปลูกยังคือกันหมายังคือกันเครื่องหมดทั่ว
ต้องกินน้ำใหม่อีกเนาะอืมเพราะว่าที่เพื่อนเกิด
อืม
อืมนี่มันเกิดแล้วแผลเนาะ
เป็นเจ๊จ่อย งานลูกรักก็เจ้าแล้ว
น่านะ
อืม
อืมแม่นั่น
อืม
เราเมาข้างบ่
อืมแปดโมงยังบ่พักกันเลย
เดี๋ยวมุ่งนะ
แปดโมงเช้าแต่เมื่อคืนนะ
ไพ่อันนั้นยังมุนอยู่
อืม
ที่อยู่แจ้งบ่
ยังแจงยังมุนต่อ
แปดโมงจะใจบ่แจ้ง
มึงจะมาฮะ
บอสมาเที่ยงคืน
อืมไปเจ๊ก็มาเบิดบ่
อืมนี่ได้ครับ
บ่บอย
ในของเส้น
โอ้
บอยชอบจอย
งองฉันเนาะ
กีดำ
เดี๋ยวดำกูมีมาส่งบนเขาเมาไงเนาะ
แล้วก็นอนในเพื่อนประมาณนี้
หึ
ก็นอนอยู่จ้ะ
ดูดิ
ยังใหม่ได้หลายอย่างเลย บินชวนไปชวนมา
แล้วพ่ออยู่ พลัง
อืมเพราะไปเราลูกมันจะเต้นอย่างเดียว
ตาชาวรุ่นสามเนาะรุ่นสองเนาะเธอเห็นรุ่นสองแล้วเธอเห็นเขาแพทย์กับสหายมันเป็นรุ่นนี้รุ่นต้นมัน
ม่วนนะคุณอะไรจ้ะ
แล้วก็ไปให้สุด
อืม
พูดแล้วบัด
บางคนก็ม่วนบั่นปลายม่วนและม่วนบั่นปลายเนาะ
สบายดีพี่น้องอิ่มแล้ว
มันก็ลงมา
คนจบแล้ว
อันนี้
อืม
คนจะจุกมาแล้วคนคือว่าเมื่อวันอาทิตย์วันเช้าคนตัวคนขึ้นมา
เมื่อมีอยู่สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ว่า
ฝนตกอ่ะ
อืมสามเก้าสามสิบห้าเนี่ย
อืม อืม
ว่ามันบ่ได้
ขึ้นบนนั่นทำไม
บ่ได้เบิ่งหนังนะจ๊ะ
เป็นดวน
ถ้าเบิ่งก็ตื่นจังน้อยพอได้
เดี๋ยวเก่าคือบ่เบิ่ง
อ่ะคืนนี้ก็บ่ได้เบิ่งข่าวๆ เบิ่งอยู่แหละนั่งอันนี้ได้โตนั่งอีก
ลม
นั่งมาโตนี่ได้มันก็มวนอยู่
มันพอลมมันไม่ใหม่จะคายลูก
ก็มันผ่านกันแล้วก็สิมอดไว้ก็สิบ่เบิ่ง
อืมครับพี่น้องเอ้ย
เอาเอา
โดนจนได้ สบายดีพี่น้องยิ้มแล้ว
อืม
คืนนี้เบิ่งก็ข่าวหมอดไปจ้ะ
ในการมืดแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่นะมืดแล้วเหลือแต่สองสองสหายตาราง
ปั้นทำไมเนี่ยฮะ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยพี่น้องเด้อ
ไม่น้ำหัวนี้ เรียกน้ำหัวจะมีเรื่องเขาไม่หรอกเอง.